สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanchanaporn Eiamla-or ค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปริญญาโทหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดค่ะ ในวันนี้นะคะดิฉันจะมาขอนำเสนอแผนธุรกิจร้านชินชาค่ะ ซึ่งเป็นร้านเครื่องดื่มชาคุณภาพ ที่มุ่งเน้นความแตกต่างด้วยรสชาติชา ผสมผสานกับเมนูที่สร้างสรรค์ เพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่รักสุขภาพค่ะ แนวคิดของร้านชินชานะคะ คือผู้รังสรรค์เครื่องดื่มชาคุณภาพ ซึ่งเราไม่ได้เพียง ขายแค่เครื่องดื่มนะคะ แต่เราขายประสบการณ์ของการดื่มชาที่เข้าถึงง่าย ราคาเหมาะสม และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ ในวันนี้ดิฉันจะขอนำเสนอหลักของแผนธุรกิจได้แก่ภาพรวมธุรกิจและจุดเด่นของร้าน การวิเคราะห์ตลาดและกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย กลยุทธ์การตลาดและการขาย รวมถึงโครงสร้างการดำเนินการแล้วก็ทีมงานค่ะ รวมถึงประมาณการทางการเงินของแผนการเติบโต โดยเป้าหมายของเราเองอะค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่การเปิดร้านชาเท่านั้น แต่จะพัฒนาเครื่องดื่มชาหลากรสค่ะ ด้วยทีมงานคุณภาพแล้วก็ การสร้างแบรนด์ชินชาเองให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างในอนาคตค่ะ ในส่วนบทสรุปของผู้บริหารนะคะ ธุรกิจชินชาค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์มินิมอลค่ะ เพื่อให้บริการชาใสผสานผลไม้และดอกไม้อบแห้ง ซึ่งเป็นเมนู signature พร้อมชานม โกโก้ อาหารแล้วก็ขนมหวานที่หลากหลายค่ะ เช่น เค้ก ปอเปี๊ยะ เอแคร์ ซึ่งช่วยเพิ่มแรงจูงใจให้ลูกค้าค่ะเลือกใช้บริการ ซึ่งจากการสัมภาษณ์กลุ่มตัวอย่าง ยี่สิบ คน พบว่าปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อก็คือรสชาติ ราคา สุขภาพ แล้วก็ของทานเล่นนะคะ โดยธุรกิจนี้ค่ะใช้เวลาเตรียมการดำเนินการ หนึ่ง ปี โดยเปิดกิจการนะคะในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีค่าใช้จ่ายในการลงทุนจำนวน ห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายในการการดำเนินงานจะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะคะ ผลการเงิน เอ็น พี วี จะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ไอ อาร์ อาร์ อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีระยะเวลาในการคืนทุนอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ปีนะคะ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าธุรกิจนี้เองอะค่ะ มีความคุ้มค่า สภาพคล่องที่ดี แล้วก็เหมาะสมแก่การลงทุนค่ะ ถัดไปนะคะ จะเป็นในส่วนของ อ่า งานระเบียบวิจัยค่ะ ก็คือธุรกิจชินชาเนี่ยค่ะ มีการ วิเคราะห์โดยเชิงคุณภาพนะคะ ผ่าน In-depth Interview กับกลุ่มตัวอย่าง ยี่สิบ คนค่ะ โดยกลุ่มตัวอย่างอะค่ะจะเป็นผู้ปกครองนักเรียนในจังหวัดสมุทรปราการที่มีอายุในช่วง สิบห้าถึงสี่สิบ ปี ที่ใส่ใจสุขภาพ มีการดื่มชาใสอย่างน้อย สี่ ครั้งต่อเดือน โดยการเก็บข้อมูลเองอะค่ะ จะใช้วิธีการสัมภาษณ์เชิงลึกแบบไม่เป็นทางการ ใช้แบบสอบถาม สาม ส่วน จะมีข้อมูลในส่วนของประชากร พฤติกรรม ทัศนคติ แล้วก็แรงจูงใจค่ะ ในส่วนของ การวิเคราะห์ค่ะ จะเป็นการถอดเทป จัดกลุ่มแนวคิด สรุปประเด็น แล้วก็ตรวจสอบซ้ำเพื่อความน่าเชื่อถือค่ะ แต่ว่ามีข้อจำกัดนะคะ เนื่องจากเวลาสัมภาษณ์ที่ไม่ตรงกับผู้ให้ข้อมูลนะคะ เนื่องจากผู้วิชาผู้วิจัยเองนั้นไม่ใช่คนพื้นที่ในจังหวัดสมุทรปราการด้วยค่ะ ถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของรายละเอียดธุรกิจค่ะ ในชื่อบริษัทนะคะ จะชื่อว่าบริษัทชินชาทีแอนด์ฟรุตตี้ค่ะ ซึ่งชินนะคะจะหมายความว่าคุ้นเคย เคยชิน หรือว่าเคยอยู่บ่อยๆ ชาจะหมายความว่าชา รวมกันเป็นชินชา หมายความว่าน้ำชาที่มีรสชาติที่คุ้นเคย ซึ่งทางเนี้ยค่ะ ชินชายังมีคำพ้องเสียงด้วยนะคะ ชื่อว่าชินจะ เป็นภาษาเกาหลีค่ะ ซึ่งมีความหมายว่าจริงเหรออีกด้วยค่ะ แล้วก็ความหมายของโลโก้เอง ชินชาค่ะ โลโก้ของร้านจะถูกออกแบบด้วยสีในโทน earth tone ให้ความรู้สึกสบายประกอบไปด้วยถ้วยชา ซึ่งเป็น key product ของร้าน แล้วก็จะสอดแทรกด้วยผลไม้ตกแต่งด้านล่างโลโก้ ซึ่งจะสื่อถึงส่วนประกอบเพิ่มเติม และยังสร้างสีสันเล็กน้อยให้กับโลโก้ของทางร้านค่ะ ในส่วนของเอ่อ customer segment นะคะ จะเป็นในกลุ่มของนักเรียนผู้ปกครองวัยทำงานก็วัยทำงานแล้วก็กลุ่มฟรีแลนซ์ค่ะ แล้วก็จะเป็นกลุ่มแฟรนไชส์ในส่วนของ value proposition นะคะจะแบ่งเป็นสองส่วน ในส่วนของด้านสินค้าค่ะ จะเป็นรสชาติที่แปลกใหม่แล้วก็ลงตัวผลิตจากใบชาสดคุณภาพดีนำมาผสมผสานกับผลไม้แล้วก็ดอกไม้อบแห้งหลากหลายชนิดค่ะ รวมถึง ความพิถีพิถันในทุกขั้นตอนเพื่อให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมที่สุด แล้วก็มีราคาที่เหมาะสมกับคุณภาพด้วย ทุกวัยสามารถเข้าถึงได้ ในแง่ของด้านบริการค่ะ จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกภายในร้าน อาทิ เช่น Wi-Fi จุดชาร์จไฟ รวมถึงบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะมีสถานที่ที่สามารถผ่อนคลายให้กับผู้ใช้บริการได้ มีระบบเป็น Membership อะค่ะ สามารถแลกซื้อเครื่องดื่มได้ด้วย โดยร้านชินชาเองอะค่ะ ก็จะมีเมนูที่ค่อนข้างหลากหลาย ได้แก่พวกชาผลไม้ ชานม ชาดอกไม้ ขนมหวาน อาหารคาวที่หลากหลายนะคะ ถัดไปค่ะจะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมและอุตสาหกรรม โดยใช้ Pestel Analysis ค่ะ ในส่วนปัจจัยแรกจะเป็นปัจจัยทางการเมือง ซึ่งปัจจัยทางการเมืองอะค่ะ เพราะว่าปัจจุบันทางหน่วยงานภาครัฐอะค่ะ ให้การสนับสนุนในส่วนของ เอส เอ็ม อี ภายในประเทศ โดยมีการเพิ่มขีดจำกัดความสามารถในการแข่งขันทางการค้าผ่านการลดภาระและลดต้นทุน อำนวยความสะดวกแล้วก็สร้างโอกาสเพื่อสร้างพลังของผู้ประกอบการรายย่อยให้แข็งแรงค่ะ ในด้านของปัจจัยด้านเศรษฐกิจนะคะ ก็ คนที่รักสุขภาพมากขึ้น แต่ว่าแรงงานอะยังขาดทักษะค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของปัจจัยด้านเทคโนโลยีค่ะ ในส่วนของด้านเทคโนโลยีอะค่ะ จะมี เอ ไอ ช่วยธุรกิจ ซึ่งได้ให้ความสำคัญว่าประเทศไทยเรามีการนำในส่วนของ เอ ไอ มาทำงาน โดยเฉพาะมนุษย์นำ เอ ไอ เข้ามาทำงานได้อย่างชาญฉลาด มีความถูกต้องและแม่นยำค่ะ ในปัจจัยถัดมาจะเป็นปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม ก็จะเป็นปัญหาด้านมลพิษ ทำให้คนหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น แล้วก็ในแง่ของปัจจัยด้านกฎหมายอะค่ะ ธุรกิจเองมีการปรับปรุง ซึ่งกระทรวงพาณิชย์อะค่ะ ได้มีการเข้าไปแก้ไขกฎระเบียบกฎหมายทั้งหมด ที่เป็นอุปสรรคต่อทางภาคธุรกิจ เนื่องจากกฎหมายเมื่อบังคับใช้ไปแล้วเป็นอุปสรรคก็จะต้องมีการปรับปรุง หรือว่ากฎหมายใดที่มีปัญหาแก้ไขไม่ได้ก็อาจจะต้องยกเลิกกฎหมายฉบับนั้นๆไปนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นในกับในการวิเคราะห์ข้อมูลปัจจัยภายนอกโดยการใช้ Five Force Model นะคะ ซึ่งในส่วนแรกอะค่ะจะเป็นการเข้ามาของผู้ประกอบการรายใหม่ ซึ่งมีคู่แข่งรายใหม่เข้ามาเรื่อยๆค่ะ ซึ่งอาจทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจคาเฟ่เนี่ยจำเป็นต้องใช้กลยุทธ์ต่างๆ เพื่อกระตุ้นยอดขาย แล้วก็การแข่งขันภายในธุรกิจอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งสภาวะการแข่งขันภายในธุรกิจร้านคาเฟ่เองส่งผลต่อธุรกิจร้านคาเฟ่ไม่มากนัก อันเนื่องมาจากธุรกิจคาเฟ่อะค่ะ มีกลุ่มลูกค้าที่ค่อนข้างชัดเจน ถัดมาจะเป็นอำนาจต่อรองของลูกค้าค่ะ ผู้บริโภคเองอะค่ะสามารถที่จะเปลี่ยนยี่ห้อได้ง่าย เนื่องจากในยุคปัจจุบันด้านการตลาดของธุรกิจร้านคาเฟ่ค่ะ เครื่องดื่มชาค่ะ มีผู้จำหน่ายเป็นจำนวนมาก แล้วก็ในส่วนของการอำนาจการต่อรองของผู้จำหน่ายวัตถุดิบอะค่ะ เนื่องจากธุรกิจร้านคาเฟ่ในปัจจุบัน ธุรกิจที่ประกอบการมีความนิยมทำให้อำนาจในการต่อรองของผู้จัดจำหน่ายมีไม่มากนัก และส่วนสุดท้ายค่ะจะเป็นสินค้าหรือบริการทดแทน คือทางผู้วิจัยอะค่ะเล็งเห็นแล้วว่าสินค้าทดแทนทั้งทางตรงและทางอ้อมมีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่แตกต่างกันกับของทางร้าน ซึ่งโดยสรุปของธุรกิจของทางผู้วิจัยอะค่ะจะต้องเจอปัจจัยภายนอกค่อนข้างสูง ต้องคอยปรับเปลี่ยนสินค้าและบริการรวมถึงสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างมาทดแทนนะคะ ในส่วนของสำหรับคู่แข่งอะค่ะสำหรับคู่แข่งจากที่ได้มีการทำสำรวจนะคะ พบว่ามีอยู่ สาม เจ้าด้วยกันค่ะ จะมีในส่วนของเจี้ยนชานะคะ แล้วก็ร้านละขุที รวมถึงชาพร้อมดื่มในเซเว่นค่ะ ในส่วนของร้านเจี้ยนชานะคะ ตรงนี้จะเป็นคู่แข่งทางตรงค่ะ ซึ่งในร้านเจี้ยนชาเองเขามีจุดแข็งคือวัตถุดิบเนี่ยเขานำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งได้แก่ประเทศจีนนะคะ โดยคุณภาพชาที่ใช้อะค่ะเป็นเกรดพรีเมียม วัตถุดิบก็จะเป็นพวกครีมชีสที่นำมาใช้เป็นท็อปปิ้ง จะมาจากประเทศออสเตรเลีย แต่ว่าก็มีจุดอ่อนนะคะ คือสาขาของเขาจะน้อย ทำเลและขนาดร้านไม่มีพื้นที่สำหรับให้บริการแก่ลูกค้า ซึ่งราคาค่ะจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถัดมาค่ะจะเป็นร้านละขุที อันนี้จะเป็นคู่แข่งทางตรงเหมือนกันค่ะ ซึ่งจุดแข็งของร้านละขุทีอะค่ะ วัตถุดิบในการนำเข้าของเขามาจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งมาจากประเทศจีนเหมือนกัน ใช้เป็นชาเกรดพรีเมียม และก็มีจุดอ่อนคือสาขาน้อย ไม่มีพื้นที่สำหรับการให้บริการแก่ลูกค้า แต่ว่าราคาค่ะจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วนถัดมาค่ะจะเป็นชาพร้อมดื่มในเซเว่น อันนี้จะเป็นคู่แข่งทางอ้อมค่ะ ซึ่งจุดแข็งอะค่ะจะมีราคาที่ถูก สะดวก สามารถหาซื้อได้ง่าย มีมาตรฐานในเรื่องรสชาติ แต่ว่ามีจุดอ่อนก็คือข้อจำกัดเรื่องการพัฒนา product ใหม่ๆ ไม่ใช่ชาชงสด แล้วก็ไม่มีพื้นที่สำหรับการให้บริการแก่ลูกค้า ราคาค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาท ต่อมาค่ะจะเป็นการวิเคราะห์ในส่วนของ SWOT ในส่วนของจุดแข็งอะค่ะ ร้านชินชาเองถือเป็นจุดแข็งที่สำคัญที่สุดเลย เนื่องจากอยู่ใกล้แหล่งชุมชนที่มีกำลังซื้อค่อนข้างสูง ใกล้โรงเรียนขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็หมู่บ้านที่มีประชากรค่อนข้างหนาแน่น ร้านชินชาเองเป็นคาเฟ่ที่มีสถานที่นั่ง มีทางเมนูของทางร้านเองอะค่ะ ก็มีความหลากหลาย เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แต่ในส่วนของจุดอ่อนนะคะ ร้านชินชาเนี่ยก็อาจจะมีคู่แข่งทางธุรกิจที่เกิดขึ้นได้ในอนาคตถ้าทางร้านเองไม่มีการปรับปรุงหรือว่าพัฒนาสูตรอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งสถานที่ตั้งร้านนะคะอยู่ใกล้โรงเรียนขนาดใหญ่ การคัดเลือกสูตรชาและโปรโมชั่นนะคะ ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนในช่วงที่มีการปิดภาคเรียนเพื่อลด การพึ่งพิงจากกลุ่มลูกค้าที่เป็นนักเรียน นักศึกษา แล้วก็ผู้ปกครอง เนื่องจากจะมีระบบหมุนเวียนเมนูชาใหม่ๆ จึงทำให้ บางเมนูอะค่ะอาจจะถูกตัดออกไป ซึ่งในบางเมนูอาจจะเป็นเมนูโปรดของลูกค้าบางท่าน ทำให้ ไม่เกิดยอดขายในบางกรณีก็ได้ค่ะ ถัดมาในส่วนของโอกาส ร้านของเราเองอะค่ะ เป็นคาเฟ่ที่มุ่งเน้นผลิตภัณฑ์ในด้านชาในไทย ยังมีไม่เยอะค่ะ แต่ว่าเริ่มมีการเข้ามาตีตลาดจากกลุ่มชาวจีน ที่นำร้านจากทางฝั่งจีนเข้ามาเปิดตามห้างสรรพสินค้า ส่วนอุปสรรคนะคะ ร้านชินชาเองอะค่ะ มีการพัฒนาสูตรชา เพื่อให้มีรสชาติแล้วก็คุณภาพที่เหมาะสม ต้องใช้ต้นทุนในการพัฒนาเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งก็จะเริ่มมีการนำเสนอไอเดียใหม่ๆไม่ได้ จำเป็นต้องมีทีมงานหลากหลายคน เพื่อมาระดมสมองค่ะในการคิดค้น เนื่องจากเป็นร้านที่ก่อตั้งใหม่ มีระบบการ แอด สินค้าบางเมนู จำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการโปรโมทสื่อสารให้ลูกค้านั้นเข้าใจคอนเซ็ปต์ของทางร้านด้วยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของแผนการตลาด ก็เป้าหมายค่ะ จะเป็นการสร้างรับรู้แบรนด์จากลูกค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น คนในปีแรก ยอดขายอะค่ะก็จะโตอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สอง ปี แล้วก็ในส่วนของ Market Analysis อะค่ะ จะเป็นตลาดชาไทยเติบโตอย่างต่อเนื่องประมาณ สี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งเป็นเครื่องดื่มชาที่นิยมรองจากน้ำเปล่า แล้วก็ผลวิจัยของผู้บริโภคอะค่ะ ปัจจัยหลักๆเลยก็คือจะเป็นเรื่องรสชาติอันดับหนึ่ง แล้วก็จะเป็นเรื่องราคาสุขภาพค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อแก้วจะอยู่ที่ หกสิบ บาท แล้วก็จะมีพวกขนมหวานค่ะเสริมเป็นการตัดสินใจในการเข้าใช้บริการของร้านชินชาด้วย ซึ่งงบการตลาดในปีแรกค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน บาท ถัดมาค่ะจะเป็นการวิเคราะห์ ซี พี Marketing ในส่วนของ Product อะค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของชาคุณภาพ บรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย Price ก็คือจะเป็นราคาที่เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท ซึ่งราคานี้จะเป็นราคาที่ต่ำกว่าคู่แข่ง Place ก็คือจะมีหน้าร้านบวกกับ Delivery ค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นคือเราจะใช้ Social Media Influencer แล้วก็มีการสะสมเป็น Membership ด้วย ถัดไปนะคะ เราจะมีแผนการตลาดค่ะ โดยทางของผู้วิจัยเองอะค่ะ จะใช้ Gantt chart ในระยะเวลา หนึ่ง ปี เราจะทำการเขียนแผนศึกษาคู่แข่ง ซื้ออุปกรณ์พัฒนาสูตร ออกแบบร้าน แล้วก็โปรโมท แล้วก็เปิดร้านค่ะ ในส่วนของ inbound logistics จะเป็นการจัดหาวัตถุดิบคุณภาพ แล้วก็ operation นะคะ จะเป็นการเก็บรักษาวัตถุดิบชงชาให้ได้ตามมาตรฐาน ในส่วนของ outbound ค่ะ จะมีบริการหน้าร้านควบคู่กับ delivery ในส่วนของ marketing and sales อะค่ะ จะมีโปรโมชั่นผ่านโซเชียล มันมีการโปรโมทผ่านโซเชียลด้วย ส่วน Service อะค่ะ จะมีการรีวิว แล้วก็มีติดตามจาก feedback ของบริการหลังการขาย และในส่วนของค่าใช้จ่ายในการลงทุนนะคะ จะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท ที่จะไปลงอยู่ในส่วนของเตาอบแล้วก็อุปกรณ์ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการจะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทต่อปี อันนี้จะอยู่ในส่วนของค่าแรง การตลาด แล้วก็วัสดุต่างๆค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของโครงสร้างองค์กรค่ะ ในรูปแบบกิจการค่ะ เป็นเจ้าของคนเดียว แล้วก็โครงสร้างองค์กรเนี่ยจะมีเจ้าของเองที่เป็นผู้จัดการร้าน พนักงาน สาม คน ฝ่ายผลิต สอง คน แผนกการตลาด หนึ่ง คน ซึ่งลักษณะงานเองอะค่ะ เจ้าของก็จะเป็นผู้บริหารทั้งหมด คิดสูตรพัฒนาแบรนด์ แอดมินก็จะมีหน้าที่ดูแลเพจ ปิดการขาย ส่วนฝ่ายผลิตก็จะเป็นคนชงชาทำขนม แล้วก็ดูแลเรื่องบรรจุภัณฑ์นะคะ ซึ่งโครงสร้างเงินเดือนรวมๆก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน ถัดไปค่ะจะเป็นแผนการเงินนะคะ ในเงินลงทุนนะคะจะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท ไม่ อ่าแล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของแหล่งเงินทุนค่ะเอ่อแหล่งเงินทุนนะคะจะเป็นเงินส่วนตัวของเจ้าของกิจการเอง ซึ่งประมาณการยอดขายอะค่ะในปีแรกจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน บาทต่อสาขานะคะ แล้วก็จะมียอดโตโตต่อเนื่องค่ะในอยู่ที่ปีที่หนึ่งถึงห้า แล้วก็ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยในปีแรกจะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทค่ะ ในส่วนของการวิเคราะห์การลงทุนนะคะจะอยู่ที่ เอ็น พี วี จะเท่ากับ สามพันเจ็ดร้อย บาท ไอ อาร์ อาร์ อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมี payback period อยู่ที่ สามจุดห้า ปี ซึ่งทางงบทางการเงินเองเนี่ยจะใช้เป็นงบกระแสเงินสด กำไรขาดทุนค่ะ แล้วก็งบแสดงฐานะทางการเงินในส่วนของปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้า แล้วก็จะมีในจุดคุ้มทุน ซึ่งคำนวณแล้วอะค่ะ ก็จะอยู่ในระดับที่สามารถทำได้จริง ขอสรุปเลยนะคะ ก็ในส่วนของร้านชินชาเองอะค่ะ ก็จะเป็นธุรกิจคาเฟ่ที่มีแนวคิดตอบโจทย์สำหรับคนรักสุขภาพ มีทำเลดีค่ะ กลยุทธ์การตลาดครบ ใช้เงินลงทุนที่ไม่สูง ให้ผลตอบแทน ไอ อาร์ อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้เวลาในการคืนทุนอยู่ที่ สามจุดห้า ปีค่ะ ซึ่งเหมาะสมนะคะต่อการลงทุนแล้วก็มีการขยายผลในอนาคตค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ